สวัสดีค่ะ อนุบาลสามัคคี วันนี้วันดีเรามาพบกัน ทุกๆวันเราเรียนออนไลน์เรียนกันสบายสบายทั้งวัน สร้างสรรค์ของเราวันนี้เด็กๆดูสิครูมีอะไรมาให้ดู วันนี้ครูกบจะพาเด็กๆไปพบกับผักแปลงร่างค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะ กระดาษ เอ สี่ ค่ะนี่นะคะ ต่อไปอันที่สองพู่กันค่ะนะคะ เด็กๆเตรียมนะคะพู่กัน ต่อไป อ่ะสีโปสเตอร์หรือสีน้ำสีต่างๆที่เด็กๆชอบนะคะ และอันสุดท้ายที่เด็กๆขาดไม่ได้เลยคือผักชนิดต่างๆค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วมาทำกันเลยค่ะ ของเด็กๆแปลงร่างเป็นรูปอะไรเอ่ย อันนี้ของคุณครูค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทานผักกันเยอะๆนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye